สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อสีมาอันอัน ก้อย ก้อยเห็ดขอนสนเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่หมักพริกป่นเนาะค่ะมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำหมักนาวน้ำค่ะ เฮาก็สิใส่อันแนวขาดบ่ได้นะคะเนาะ นี่ผงนัว ใส่น้ำปลาน้ำน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้อัน เห็ดนี่เฮาอูใส่อันนั้นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำปลาแดกเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิมาใส่ผักแต่ว่ามื้อนี้บ่มีหัวหอมนะคะหัวหอมเบิด เฮาก็สิมาใส่ผัก ลงไปเนาะค่ะเนาะ มีหอมเปรย์ต้นหอมสะระแหน่แล้วก็อัน ผักอิหยังเนาะผักชีหอมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาก้อย ก้อยเห็ด แบบบ้านๆนะคะเพิ่นน่ะควรมัน กินกับข้าวเหนียวหอม แซ่บ เดี๋ยวสิใส่ข้าวคั่วอีกค่ะข้าวคั่วบ่พอ ใส่มักใส่ข้าวคั่วหลายๆมันจั่งหอม สิบ่ใส่พริกหลายปานใดเนาะค่ะย้านเผ็ด <laughs> ช่วงนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ ปานใดกินแล้วแสบท้อง นี่ก้อยหอยเฮา เป็น <laughs> ก้อยหอยว่าซั่นโอ้ยเนาะก้อยเห็ด <laughs> ก้อยเห็ดขอนสนเอาซิมเบิ่งกันนะคะเด้อ อืม อืมแซ่บค่ะ แต่ว่าขาดน้ำปลาน้ำปลาร้าไปหน่อยนึงเดี๋ยวสิใส่น้ำปลาร้าไป เดี๋ยวขอใส่น้ำปลาร้าน้ำหน่อยนึงค่ะ สูตรไปสูตรมันเนาะค่ะปรุงเอาตามรสเจ้าของกิน อืม แซ่บ แซ่บไปก่อนค่ะแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บไปก่อน เสร็จเรียบร้อยนั่นนะนะคะ นี่ก้อยเห็ดของเรา เดี๋ยวเราก็สิมาจัดจานให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ มาค่ะมากินก้อย ก้อยเห็ดเราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มาเด้อค่ะมาเด้อเราก็สิกินกับข้าวเหนียวดำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมนะคะ เอาไว้เฮาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ